สวัสดีค่ะ พิกุล ชาแนล ค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำส้มตำกันนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากปอกเปลือกมะละกอ แล้วก็เอามาขูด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 
ขูดอู้ เบิ่งแต่เส้นแซ่บ
ขูดและปอกเปลือกมะละกอโดยไม่ต้องสับเลยค่ะ ใช้เครื่องมือชิ้นเดียวเท่านั้น ดูนะคะ
อุปกรณ์สับมะละกอ ปอกด้านนี้ สับ สับ
ใส่ด้านนี้ไว้ถ้าขูดค่ะ ไม่ได้สับค่ะ ขูดขูดขูดเลยค่ะ
ง่ายๆในชิ้นเดียว นี่ค่ะ อุปกรณ์ปอกมะละกอ สับมะละกอ อุปกรณ์ในการตำ เราจะมาดูวิธีตำมะละกอ ตำบักหุ่ง มีปลาร้า น้ำปลาร้า ผงนัว มะกอก มะเขือเทศ พริกน้ำตาลกระเทียมก็มา กระเทียม กระเทียม พริก ตามด้วยมะกอก 3หน่วยเลย
ไม่ใช้มะนาว
ไม่ใช้มะนาวใช้มะกอกอย่างเดียว
เอาซ้อนมาให้ค่อยคนหนึ่ง
น้ำปลาร้า1 2
3
ผงนัวตามชอบ
ในเวลากรอบ
หอมหอม
เบิ้งสีเบิ้งสี อุ้ยสีสัน
เอาข้าวปุ้นมา เอาอยู่กระจาด
ลืมเปิดวิดีโอ จีน กับขอบคุณ
ตัวด้วยกัน
ตัวได้
กะหล่ำปี กะหล่ำปี
เออขอเมียตัวไปขอเมียเดี๋ยวพระ
อยู่ถุงข่อยก็มีเด้ล่ะ
บ่กินกับข้าวปุ้นนี่
แม่อยู่กินเบิด
โอ้ยกินอยู่นี่จะมาเขา
ข้าวเหนียว
เขาวางไง
เอาว่าอิ่ม
มือ